เสร็จแล้วผลออกมาบอกว่าท่านต้องลาออกเนี่ย
อืม
มันก็แปลกอยู่
ครับ
นะครับว่าท่านจะลาออกปัญหาอื่นจะแก้ไหมล่ะ
ก็เหมือนกับที่คุณอภิสิทธิ์บอกมันจะวนกลับมา
ยังไงก็กลับมานะครับ สมมุติว่าเสียงส่วนใหญ่บอกไม่ต้องลาออก และปัญหาอื่นก็ยังค้างอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับแล้วไงครับก็มวลชนเขาอาจจะบอกว่าไม่เรียกร้องให้ลาออกก็ได้แต่ยังเรียกร้องข้ออื่นๆอยู่
ถ้าเอาข้ออื่นๆรวมไปทีเดียวเลยได้ไหมฮะว่าเช่นแม้กระทั่งว่าควรจะปฏิรูปสถาบันไหมถ้าไปใส่ประชามติ มันจะทำให้รุนแรงมากขึ้นไหม
และฝ่ายที่ไม่ให้พูดถึงจะยอมรับถึงขั้นให้มีการไปประชามติกันนะครับและผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะแล้วครับ
ครับ
นะจริงๆแล้วเพราะว่าในที่สุดพอไปถ้าไปทำประชามติเรื่องแบบนั้นเนี่ยก็ กลายเป็นเรื่องของสถาบันบุคคลคณะบุคคล อยู่ดีจริงๆประชามติเนี่ยมันควรจะไปทำในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย
ครับเท่าที่ฟังดูเนี่ยมันยังมีช่องทางขึ้นอยู่กับว่าผู้มีอำนาจจะรับฟังแล้วก็จะเลือกเดินหรือเปล่า
ครับในใจผมเนี่ยมันก็ต้องมีทางออกนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าทาง
ครับ
ผู้มีอำนาจนะถ้าจับที่เนื้อหาสาระของมันจริงๆนะครับเผชิญกับความเป็นจริงแหละครับมันไม่ได้สลับซับซ้อนขนาดนั้น
ครับ
นะฮะเรื่องรัฐธรรมนูญ ก็เอาให้ชัด256 272นะครับเรื่องคดีความนะครับจะคลายมันยังไงนะครับแล้วก็เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์จะทำอย่างไรไม่ให้อยู่ในความขัดแย้ง
ครับ
นะฮะแต่ว่าต้องพูดแล้วก็ต้องพูดที่สามารถสื่อสารไปถึงทุกฝ่ายให้ได้
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับนี่คือทางออกซึ่งหลายคนอาจจะมองไม่เห็นก่อนหน้านี้ฟังแล้ว เชื่อว่าน่าจะมีการคิดต่อแล้วก็ไปต่อยอดกันได้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับวันนี้ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุยให้จบข่าววันนี้นะครับนี่คือหนึ่งข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆครับว่าจะเป็นทางออกให้กับประเทศไทยได้หรือไม่เดี๋ยวเราติดตามกันต่อครับว่าผู้มีอำนาจในตอนนี้เขาได้ยินหรือเปล่าและได้ยินแล้วเขาจะลองนำเส้นทางนี้ไปใช้หรือไม่นะครับกลับมาพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ 22:30 น.โดยประมาณสวัสดีครับ